โยม อนุโมทนาสาธุ อยู่ดีมีความสุขนะ อายุมั่นขวัญยืน โยม เงินนี่ อาตมารับอาหารนะ เงินไม่ได้รับมีอาหารไหม อาหารใส่อาหาร ใส่อาหาร ส่วนเงินนี่ก็ให้เป็นขวัญถุงนะ ให้โยมเก็บไว้เป็น มงคลนะให้เก็บไว้นะเป็นขวัญถุงนะ โยมโชคดีนะ มีความสุขมีความเจริญ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
66ค่ะ
โอ้60อาตมา64แล้ว ให้แข็งแรงนะ สำคัญที่ใจนะ จิตใจมีความสุขนะมีความเจริญ สาธุ ขับรถดี